โออาจานาสันตวันตุโนอิมินา สังฆังอภิ อา โภะคะวา สวากขาโต
ทังสมาธิยามิเวระมณีสิกขาปะทังส จรา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อาเวระมณีสิกขาติ ตัสมาสิรังวิโส ทะเย
สาธุ
มนุษย์เราต้องการ
ตาประจำตำแหน่งเป็นสำคัญ
ตานังอุปปนา
การประกาศ ให้มีครอบคลุมทั่วประเทศอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน ซึ่งสอดคล้องสามัคคีและที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคคลในพื้นที่ให้เกิดความ มีประสิทธิภาพในการดำรงชีวิต หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่ได้ยากอะไรนี่นะครับ ว่าเรามียุทธศาสตร์ครับยุทธศาสตร์ในมุกกันซึ่งตอนนี้ร่วมมือจากพี่น้อง ท่านที่
พุทธศาสนิกชนอำเภอพิบูลรักษ์ นับตั้งแต่ทางคณะ
ก็ท่านเลี่ยมคุณมา ท่านที่สี่ท่านวิชัยป้องขวาพลนะครับเด็กเข้าแถวไว้เลยครับ ท่านผอ.เลี่ยม นะครับ
แล้วเราดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะท่าน
สวัสดีครับ ผมนายชัยชาญเอี่ยมเจริญรองผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีนะครับ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดานะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีท่านได้ให้นโยบายไว้ว่าเราจะประกาศหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยทั้งจังหวัดอุดรธานีในยี่สิบอำเภอนะครับก็จะเป็นจังหวัดที่ มีหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยทั้งจังหวัดเลยซึ่งเกณฑ์ตัวชี้วัดของกระทรวงมหาดไทยของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยนะครับบอกว่าแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ